สาม ความเข้าใจผิดในการเริ่มต้นผลิตถ่านอัดแท่ง ใครที่เป็นมือใหม่แล้วเริ่มต้นไปแล้วแล้วยังไม่รู้ข้อ สาม อาจทำให้ธุรกิจเราเจ๊งผ่อนส่งได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งเครื่องอัดถ่านที่สามารถผลิตถ่านอัดแท่งได้ดี จะต้องใช้มอเตอร์ ห้า แรงขึ้นไป อันนี้ผิดนะครับ การผลิตถ่านอัดแท่งที่ดีต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบที่ดีตามมาด้วยส่วนผสมที่ดี วิธีการผลิตจะต้องถูกต้องนะครับ ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับว่าแค่เครื่องอัดถ่านที่เราใช้มือหมุนแบบธรรมดาก็สามารถทำถ่านอัดแท่งไฟแรงแบบนี้ได้ครับ ข้อที่สองยิ่งเราอัดถ่านได้แน่นเท่าไหร่ถ่านก็จะให้ไฟแรงมากขึ้นเท่านั้น อันนี้ก็ผิดนะครับ ถ้าวัตถุดิบตั้งต้นของเราก็คือเศษถ่านเนี่ยให้ไฟไม่ดีอยู่แล้ว ต่อให้เราเอามาผลิตถ่านอัดแท่งแน่นแค่ไหน ถ่านนั้นก็จะไม่ได้ให้ไฟแรงนะครับ การที่ถ่านของเราจะติดไฟดีนะความหนาแน่นต้องอยู่ที่ความพอดีนะครับ ไม่ได้แน่นมากจนเกินไป จุดไฟต้องติดง่าย ติดแล้วอัตราการลามไฟต้องไว จากนั้นก็ให้ความร้อนคงที่ยาวนานประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป อันนี้คือคุณลักษณะของถ่านอัดแท่งที่ดี